โอเค สวัสดีครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตความสามารถและก็ประโยชน์ของระบบ Food Market Hub ที่มีต่อธุรกิจแฟรนไชส์และการทำครัวกลางนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยธุรกิจแฟรนไชส์และการทำครัวกลางนะครับ มักจะมีความท้าทายในแง่ของการรับออเดอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ในแง่ของการประเมินปริมาณที่จะต้องสั่งสินค้านะครับ แล้วก็การสั่งวัตถุดิบเข้ามาผลิต วันนี้เนี่ยในวิดีโอเราจะครอบคลุม 3 ตัวอย่างนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค ผมอยู่ที่หน้าจอ เลือกสร้างสินค้าของ Food Market Hub นะครับ หน้าจอที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นตัวอย่างของแฟรนไชส์ demo นะครับที่เราทำไว้เนาะอันนี้เป็นหน้าจอควบคุม นะครับ โดยที่ตัวเจ้าของแฟรนไชส์หรือว่าแฟรนไชส์เซอร์เนี่ยหรือว่า CK เนี่ยหรือว่าคนที่เป็น Central Kitchen เนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกกำหนดได้ว่า สินค้าแต่ละตัวของเราเนี่ยนะครับ จะมีลูกค้าคนไหนเห็นบ้าง แล้วก็ขายราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้สามารถกำหนดได้เลยตามใจ นะครับ ประโยชน์ของ System นี้ก็คือเมื่อเรา ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับได้ Account Login แล้วก็สั่งสินค้าผ่านทางระบบนะครับเขาก็จะสามารถเห็นตัวราคาเห็นข้อมูลสินค้าเนี่ยนะครับที่ไม่เหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าแต่ละรายได้ ซึ่ง ลูกค้าของท่านนะครับหรือว่าคนที่เป็นสาขาของเราเนี่ยนะครับพนักงานที่หน้าสาขาเนี่ยเขาสามารถเข้าผ่านแอปพลิเคชัน Food Market Hub นะครับโดยใช้มือถือหรือว่าจะใช้แท็บเล็ตก็ได้นะครับเข้าผ่านเบอร์ล็อกอินของเขานะครับซึ่งก็คือเบอร์มือถือของเขานั่นเองนะครับ ฉะนั้นแปลว่าการให้ ลูกข่ายของเรานะครับหรือว่าพนักงานที่ร้านเนี่ยสั่ง สินค้าวัตถุดิบเข้ามายังครัวกลางของเรานะครับจะไม่จำเป็นต้องจำ username password เลยนะครับก็เลือก get OTP แบบนี้นะครับระบบจะส่ง OTP มาให้ในมือถือเขานะครับแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ซึ่งเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าตาลักษณะนี้นะครับ เป็นหน้าจอแบบที่มีออเดอร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราสามารถกดปุ่มออเดอร์ใหม่ตรงนี้ได้เลย นะฮะเมื่อพนักงานของท่านหรือว่าลูกขายหรือว่าคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปนะครับเขากดออเดอร์ใหม่ นะครับหน้าจอเนี่ยก็แสดงผลนะครับ รายการสินค้าที่เราอนุญาตเขาซื้อได้นะครับในหน่วยที่เราต้องการรวมถึงในราคาที่เราตั้งค่าไว้ด้วยนะครับหมายความว่าเราสามารถตั้งค่าราคาที่ไม่เท่ากันในแต่ละสาขาได้นะครับแล้วก็เราตั้งค่าที่ไม่เท่ากันในแฟรนไชส์แต่ละพื้นที่ได้นะครับรวมถึง item สินค้าที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับกรณีที่เรามีครัวกลางคลังสินค้าที่สนับสนุนธุรกิจมากกว่า1รูปแบบด้วยเช่นบางทีบางสาขามีเครื่องดื่มขายบางสาขาไม่มีเป็นต้นนะครับโอเคเขาก็ทำงานสั่งซื้อสินค้าเข้ามายังครัวกลางของเราเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับก็คือแค่กด เลือกเข้าตะกร้าแบบนี้เท่านั้นเองนะครับกดปุ่มที่เป็นรูปรถเข็นปุ่มนี้นะครับ แล้วเราก็กดเลือกเข้าไปเข้าตะกร้านะครับถ้าเกิดตัวผู้ซื้อหรือผู้สั่งเนี่ยต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาสามารถแตะลงไปที่บริเวณพื้นที่ว่างๆนะครับหรือแตะลงไปตรงๆเช่นนี้นะครับก็จะมีรูปภาพสินค้านะครับหมวดหมู่แล้วก็คำบรรยายนะครับตรงนี้เราก็สามารถใส่คำอธิบายหรือวิธีการหรือว่า ลักษณะเด่นเฉพาะของสินค้าได้นะครับ นะเมื่อตัวผู้ซื้อนะครับเลือกสินค้านะได้อย่างครบถ้วนแล้วนะครับ เขาก็สามารถตรวจสอบตะกร้าสินค้านะครับ บริเวณนี้นะฮะแตะไปนะครับก็จะมีสรุปตะกร้าสินค้าออกมาให้นะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับจำนวนเป็นเงินเท่าไหร่บ้างนะฮะแล้วก็สามารถกดเช็คเอาท์ ที่บริเวณนี้ได้เลยนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าจอ confirm การยืนยันการสั่งซื้อนะครับตัวสาขาหรือว่าแฟรนไชส์ซีหรือว่าตัวพนักงานที่สาขาของเรานะครับก็ทำการ confirm สั่งเข้ามายังครัวกลางเรานะครับอันนี้ก็จะจบขั้นตอน ของพนักงานในการสั่งแล้วนะครับหรือว่าของแฟรนไชส์ซีเราในการสั่งแล้วนะครับง่ายไหมครับง่ายดายมากๆเลยเนาะง่ายกว่าการพิมพ์ง่ายกว่าการจด จากแบบเดิมเยอะมากนะครับรวมถึงไม่มีสับสนเรื่องปริมาณราคาแล้วก็วัตถุดิบด้วยนะฮะถ้าอันไหนหมดเราก็ปิดได้เปิดได้ตามที่เราเห็นว่าสมควรนะครับ ทีนี้ออเดอร์นะครับก็จะเข้ามาอยู่ที่บริเวณหน้าจอ Panel ที่ใช้ผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าเว็บไซต์นะครับหรือถ้าผ่านแท็บเล็ตก็ได้นะครับสำหรับพนักงานในฝั่งของครัวกลางของเรานะครับอันนี้ผมเป็นพนักงานในฝั่งของครัวกลางนะ Franchise Central Kitchen นะครับ เราสามารถเข้ามาที่ฝ่ายขายนะครับซึ่ง ลักษณะของกระบวนการทำงานก็จะเป็นพนักงานฝ่ายขายเนี่ยเข้ามาเช็คยอดขายวันละ1ครั้งนะครับก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดเลยว่ามีคำสั่งซื้อมาจากแฟรนไชส์ซีนะครับ คนที่ซื้อแฟรนไชส์เราไปนะชื่ออะไรนะครับแล้วก็ อยู่ที่ไหนสถานที่คือที่ใดนะครับแล้วก็ มี status หมดเลยนะครับว่าออเดอร์นี้เคยสั่งมาสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับออเดอร์จะส่งครบถ้วนนะครับอาจจะรอลูกค้าเช็คเก็บตังค์ confirm นะครับแล้วก็นี่คือออเดอร์ใหม่นะครับที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับกำลังรอใบส่งของพนักงานฝ่ายขายก็จะมีหน้าที่ทำการจัดการกับออเดอร์นี้นะครับ ระบบก็ยังช่วยในเรื่องของการจัดการออเดอร์ด้วยนะครับเมื่อเรากดคลิกเข้าไปนะฮะ ออเดอร์จะโหลดขึ้นมานะครับพนักงานเนี่ยสามารถเริ่มต้นจากการสร้างรายการจัดของ นะครับเพื่อส่งไปให้ทางคลังสินค้าเนี่ยจัดสินค้าขึ้นมานะครับซึ่งหมายความว่าถ้าว่าคลังสินค้าของเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการจัดสินค้าตามรายการอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็สามารถที่จะสร้างเป็นใบปริ้น นะครับเพื่อที่จะส่งไปให้ทางคลังสินค้าเนี่ยเขาจัดของได้นะครับเป็นปริ้นออกมาได้เป็น Pick up list จัดตามนี้นะครับทางคลังสินค้าเองก็ทำการติ๊กครับว่าอาจจัดได้ตามนี้หรือเปล่าออเดอร์ครบถ้วนถูกต้องไหมนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเรา ให้ทางคลังสินค้าเนี่ยเขาใช้ผ่านแท็บเล็ตเลยจัดผ่านแท็บเล็ตเลยก็สามารถกดสร้างใบส่งของได้เลยนะครับระบบก็จะเช็คกับสต็อกว่าเรามีสต็อกเพียงพอหรือเปล่านะครับระบบเนี่ยจะมีการเติมแล้วก็ตัดสต็อกได้อัตโนมัติผ่านทางการซื้อเข้าแล้วก็ขายออกของครัวกลางและคลังสินค้านะครับอย่างกรณีเนี่ยอันนี้เป็น Account Demo นะฮะผมก็ไม่ได้ทำการล็อกไว้นะครับว่าให้สต็อกไม่พอออกไม่ได้นะฮะก็เอาเป็นว่าเราสมมติว่าเราส่งทุกรายการเลยก็แล้วกันนะครับ เราก็สามารถสร้างใบส่งของตรงนี้นะครับรวมถึงแนบเอกสารต่างๆได้ด้วยนะครับเช่นเลขที่ใบสั่งซื้อของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าบางทีมีการส่งเอกสารมาหาเราหรือว่าทำการแนบเอกสารแนบประเภทรูปถ่ายประกอบการถ่ายรูปของการส่งสินค้าขึ้นรถก็ได้นะครับพอกดสร้างใบส่งของอันนี้จะเป็นขั้นตอนการยืนยันนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการส่งของขึ้นรถแล้วนะครับโดยตัวระบบเนี่ยก็มีเอกสารนะครับให้เราสามารถปริ้นนะครับได้ด้วยนะฮะก็จะมี ตัวใบส่งของแบบนี้ นะครับเราก็สามารถปริ้นไปกับคนรถได้นะครับมีช่องให้เซ็นชื่อว่าเตรียมขึ้นรถโดยใครส่งโดยใครแล้วก็ทางฝั่งลูกค้าใครเป็นคนรับนะครับเอกสารตัวนี้เนี่ยก็สามารถนำไปเป็นต้นทางของข้อมูลที่จะไปทำบัญชีต่อได้นะครับ รวมถึงตัวระบบเนี่ยก็มีการสร้างใบขายไว้ให้เรียบร้อยนะครับว่าเราขายอะไรราคาเท่าไหร่บ้าง นะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าหากว่ารายการสินค้านะครับไม่ครบถ้วนนะครับเช่น เรามีการไม่ส่งบางรายการนะครับเช่นบางทีเมื่อกี้ผมอาจจะลูกค้าส่งมาสั่งมา2ถุงนะครับเราส่งไปแค่1ถุงระบบก็จะสามารถแสดงออกมาได้ด้วยครับทำให้ทราบได้ว่าออเดอร์นี้เนี่ยยังไม่ครบถ้วน นะครับ เมื่อครบถ้วนเสร็จแล้วก็ทำเครื่องหมายว่าเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับระบบเนี่ยยังมีการสร้าง ใบสำคัญแจ้งหนี้ด้วยนะครับซึ่งใบนี้เป็นเหมือนการสรุปยอดนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้ทางบัญชีเนี่ยทำการเรียกเก็บเงินหรือว่า ติดต่อกับทางลูกค้าต่อไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่ระบบนะฮะช่วยงานในฝั่งของการจัดการกับออเดอร์นะครับจะเห็นว่าระบบสนับสนุนตั้งแต่ขั้นตอนที่ลูกค้าสั่งออเดอร์นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยพอเรามีการส่งสินค้าไปแล้วนะครับทางฝั่งลูกค้าเองก็สามารถตรวจสอบออเดอร์ได้นะครับโดยการกดเข้าไปที่ออเดอร์ที่เพิ่งสั่งไปนะครับเขาก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยสินค้าได้มาถึงแล้ว นะครับมีจำนวนเท่าไหร่เราส่งออกมาเท่าไหร่เป็นต้น นะครับอันนี้คือกรณีของแฟรนไชส์นะครับหรือว่า CK นะครับถ้าเป็นกรณี CK เนี่ยลูกค้ายังสามารถกดรับของแล้วก็ถ่ายรูปประกอบกระบวนการรับของได้ด้วย นะครับอันนี้คือกรณีของสิ่งที่ระบบมาช่วยในงานของฝ่ายขายนะครับ นอกจากนั้นนะครับระบบยังมีฟังก์ชันที่ช่วยให้เราเตรียมความพร้อมได้ด้วยนะครับโดยเราสามารถมาดูในส่วนของการวิเคราะห์การขายนะครับแล้วก็เลือกยอดขายเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับอย่างเงี้ยผมเลือกวันที่ 22 November วันนี้เท่านั้นนะครับวันที่ 22 ของเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นนะครับระบบก็จะโชว์เลยครับว่าวันนี้เนี่ยมีออเดอร์ทั้งหมดเข้ามาเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วเราจะต้องเตรียมสินค้าเท่าไหร่บ้างเป็นต้นนะครับรวมถึงว่าถ้าเราต้องการทราบออเดอร์ล่วงหน้านะครับไปข้างหน้าเราก็สามารถที่จะเลือกวันที่ข้างหน้าเพื่อให้มองเห็นว่าเรามียอดขายต้องส่งสินค้าในวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับเช่นเดียวกันเมื่อตอนสักครู่นี้ตอนที่ลูกค้าสั่งซื้อนะครับเขาก็สามารถลงวัน requested date ได้นะครับว่าเขาต้องการสินค้าเหล่านี้ในวันที่เท่าไหร่บ้าง ซึ่งก็จะนำไปสู่กระบวนการสร้างคำสั่งซื้อของเรานะครับ ก็คือซื้อของเข้ามายังครัวกลางคลังสินค้านะครับ ระบบเนี่ยทำงานง่ายๆนะครับ โดยการที่เราใส่ ข้อมูลสินค้าทั้งหมดที่ครัวกลางเราใช้นะครับเนี่ยจะมีพวกถุงขยะถุงกระดาษนะครับ แล้วก็ใส่ซัพพลายเออร์ที่เราซื้อจากเขาเอาไว้นะครับ ทีนี้ทางจัดซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อเพื่อเติมสินค้าเข้ามาในคลังของเราได้เลย นะครับ โดยนอกจากนั้นเนี่ยระบบนะครับยังมีการ set up เรื่องของค่า par level นะครับหรือว่าต่ำกว่าระดับที่กำหนดไว้ได้ด้วยนะครับ โดยเราสามารถเซตไว้ได้ที่บริเวณสต็อกและสินค้าคงคลังของระบบ นะครับ จะมีการแสดงให้เห็นว่าระบบในมือเป็นเท่าไหร่นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ เช่น ผมตั้งค่าสินค้าว่า Fish Nugget เนี่ยจะต้องมีอยู่อย่างน้อย 50 ชุดเสมอนะครับในคลังสินค้าของเรา ตอนนี้มี 37 แพ็คระบบก็จะบอกเลยว่ามี 37 แพ็คซึ่งน่าจะต้องสั่งเพิ่มนะครับ ผมสามารถกรองเฉพาะสินค้าที่ต้องสั่งได้ด้วยนะครับ ในลักษณะของการเลือกฟิลเตอร์ต่ำกว่าระบบ par แบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะเรากลับมาที่หัวข้อคำสั่งซื้อนะครับ นะฮะเราก็สามารถสร้างคำสั่งซื้อเฉพาะสินค้าที่ต่ำกว่าระดับ par ได้ด้วยนะครับ ผมติ๊กตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่า Fish Nugget ต่ำกว่าระดับ par นะครับ ระดับ par 50 แพ็คมีในมือ 37 แพ็คนะครับ ถ้าเรากดเพิ่มเข้าไปนะครับ ระบบก็จะช่วยปริมาณค่าเฉลี่ยจากที่ผ่านมาแล้วเติมเข้าไปให้ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะเรา check out นะครับ แบบนี้ก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดออกมานะครับ ว่าเรามีการสั่งซื้ออะไรบ้างปริมาณเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็กดวางคำสั่งซื้อออกไปแบบนี้นะครับ ระบบก็จะสามารถสร้างให้เลยอัตโนมัตินะครับ ว่ามีคำสั่งซื้อ 2 ใบไปยังซัพพลายเออร์2เจ้า ก็คือ NT Milk and Cake แล้วก็ Box Packer นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถแชร์คำสั่งซื้อนี้นะครับไปทาง LINE เนาะเพราะบางทีเราคุยกับซัพพลายเออร์หลายๆรายผ่าน LINE ใช่ไหมครับ ก็แชร์ไปทาง LINE แบบนี้นะครับ หรือว่าจะทำการส่งไปทางอีเมลก็ได้นะครับ ระบบเนี่ยมีการสร้างเป็นเอกสารคำสั่งซื้อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในลักษณะนี้ครับ โอเคนะฮะทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าอะแล้วแชร์ผ่าน LINE เนี่ยมันสะดวกหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆหลายๆซัพพลายเออร์เนี่ยก็อาจจะใช้วิธีพิมพ์ LINE คุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแชร์ผ่าน LINE ทุกท่านได้ดูนะครับ ในหน้าจอมือถือนี้นะครับ ก็จะเป็นไลน์ที่ผมคุยอยู่กับทางซัพพลายเออร์นะครับซัพพลายเออร์เพิ่ง read เมื่อสักครู่นี้นะครับนะผมก็สามารถที่จะกด paste นะครับ โดยกด paste ลงไปจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ นะเพื่อที่จะส่งคำสั่งซื้อใหม่เข้าไปนะครับ จะเห็นว่ามันก็ขึ้นเป็นคำสั่งซื้อที่สามารถอ่านได้อย่างโดยง่ายเลยเห็นไหมครับนะครับ ก็คือขึ้นเป็นลักษณะเป็นคำพูดเลยนะครับ ว่าเราต้องการอะไรจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับ สั่งวันที่เท่าไหร่ส่งวันที่เท่าไหร่นะครับ รวมถึงซัพพลายเออร์เนี่ยเขาสามารถดาวน์โหลดตัว PDF ไฟล์นะครับออกมาจากใน Line Chat ที่คุยกันได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าสะดวกทั้งฝั่งเราและฝั่งซัพพลายเออร์เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ System Food Market Hub เนี่ยยัง สนับสนุนงานในด้านสต็อกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านการนับสต็อกนะครับระบบเนี่ยสามารถตั้งค่าการนับสต็อกตามพื้นที่จัดเก็บตามความถี่บ่อยนะครับเช่นเราต้องการนับเป็นรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือนก็ได้นะครับรวมถึง การติดตามเอกสารสินค้าคงคลังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใครนับสต็อกใครบันทึกการสูญเสียมีการโอนไปที่ไหนบ้างนะครับรวมถึงระบบเนี่ย ยังสนับสนุนเรื่องการมีหลายคลังอีกด้วยนะครับเช่นในตัวอย่างเนี่ยผมมีคลัง A เป็นของเย็นคลัง B เป็นของแห้งและคลัง C เป็นสินค้านำเข้าเป็นต้น นะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับที่ระบบทำการสนับสนุนเนี่ยก็คือเรื่องของการผลิตนะครับเราสามารถที่จะควบคุมการผลิตได้ผ่านทางงานของระบบนะครับโดยใส่ข้อมูลสินค้าที่ต้องการผลิตในแต่ละ batch นะครับหมายเลข batch วันผลิตรวมถึงมีงานในส่วนของ production planning อีกด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับกระบวนการทำงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครัวกลางคลังสินค้าของเรานะครับก็จะกลายเป็น report ครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการขายนะครับมีรายการเราจะส่งกี่รายการสมบูรณ์กี่รายการนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การขาย นะครับว่าเราขายอะไรเท่าไหร่บ้างใครบ้างเป็นคนซื้อใครเป็นคนซื้อเยอะสูงสุดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการซื้อนะครับซึ่งประกอบไปด้วยการวิเคราะห์การซื้อเช่นเรามีการซื้อของเข้ามายังครัวกลางคลังสินค้าเนี่ยนะครับในช่วงวันช่วงเดือนต่างๆเป็นเท่าไหร่บ้างเป็นต้น นะครับแล้วก็มีของมากของน้อยในลักษณะนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของประวัติราคาซื้อด้วยนะครับรวมถึงยอดสินค้าคงเหลือสรุปการสูญเสียที่เกิดขึ้นภายในครัวกลางคลังสินค้าของเรานะครับก็จะเห็นเลยว่า Food Market Hub นะครับเป็นระบบที่มี solution ที่ครอบคลุมนะครับการทำงานของครัวกลางคลังสินค้าและเหมาะอย่างยิ่งนะครับกับธุรกิจแฟรนไชส์ที่ต้องการจะเริ่มต้นนำระบบจัดการแบบอัจฉริยะมาใช้นะครับในกระบวนการทำงานสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับแล้วถ้าเกิดท่านสงสัยสนใจในความสามารถการทำงานของ Food Market Hub ก็สามารถติดต่อกับเซลล์ที่ดูแลท่านได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ